สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 25 มกราคม 2565 เวลา 21:15 น.โดยประมาณนะครับ คลิปนี้จะมาพูดคุยกับพี่น้องอสม.ทั่วประเทศนะครับ ซึ่ง จะมาอธิบายหลักการให้ทราบและวิธีปฏิบัติ ของเจ้าหน้าที่ระดับต่างๆเขาเกี่ยวข้องกับอสม.อย่างไรก่อนที่อสม.จะได้รับเงินค่าป่วยการเดือนละ 1,000 บาทนี่ มีขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่เขาทำให้อย่างไรเขากด ยืนยันผลงานในระบบอิเล็กทรอนิกส์อย่างไร และก็ก่อนที่อสม.จะได้ผลงานนั้น จะได้ค่าป่วยการเดือนละ 1,000 บาทนั้นจะต้องทำอะไรบ้าง จะต้อง มันจะเป็นขั้นตอนต่างๆตามที่จะ เล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับ และขั้นตอนที่อสม.จะได้ค่าป่วยการเดือนละ 1,000 บาท นะครับ นั้นเนี่ย เขาก็เอาขั้นตอนและวิธีการเหล่านี้มาทำระบบ แบบเดียวกันนี้ให้เจ้าหน้าที่ได้กดยืนยันผลงานให้กับอสม.ในการรับเงินค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 เดือนละ 500 บาทด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้น วันเดือนปีไหนที่อสม.จะเป็นผู้ได้รับเงิน เดือนละ 500 บาท 6 เดือนที่กำลังเป็นดราม่ากันอยู่ตอนนี้ดราม่าคืออะไรดราม่าคือรู้สึกว่าอสม.หงุดหงิดเหลือเกินถ้าพูดถึงเรื่องเงิน506 เดือนนี่ หงุดหงิดทำไมครับหงุดหงิดตรงที่มันได้มันนานยากมันได้ยากมันนานได้จริงๆ ก็โน่น โฆษกรัฐบาลพูดตั้งแต่เดือนธันวาว่านายกจะให้6 เดือนแต่แล้วตามระบบระเบียบขั้นตอนแล้วยังไม่เข้าที่ประชุมครม.อยู่จนถึงบัดนี้นะครับแล้วมันจะได้เมื่อไหร่ล่ะมันนานตรงนี้ที่อสม.รู้สึกรำคาญ แต่อย่างไรก็แล้วแต่อสม.รู้สึกยังไงรำคาญยังไงก็แล้วแต่ ช่องของเรายืนยันว่าอสม.จะได้แน่นอนเพราะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เขาทำถึงขั้นตอนอยู่ระหว่างการเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมครม.เพื่ออนุมัติ500 บาท 6 เดือนอยู่นะครับ แต่หลังจากที่ครม.อนุมัติเรื่อง500 บาท 6 เดือนแล้วก็จะต้องเป็นไปตามขั้นตอนแบบที่จะอธิบายในคลิปนี้พี่น้องอสม.จึงจะได้พอถึงขั้นตอนนั้น ถามเจ้าหน้าที่สาธารณสุข อยู่ที่รพสตของท่านเลยเขาสามารถรู้วันที่พี่น้องจะได้ โดยเขาจะดูในระบบ e-social welfare ที่เขากดยืนยันผลงานให้กับอสม.ทุกเดือนนั้น e-social welfare นี้นะครับหลังจากอสม.ส่งรายงานเดือนแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอยู่รพสตหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุข พยาบาลหมอที่อยู่โรงพยาบาลอำเภอน่ะ หรือถ้าเป็น กรุงเทพมหานครอสสส่งรายงานแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ของสำนักอนามัยเขาก็จะกดยืนยันผลงานเขาเรียกว่ากดยืนยันผลงานให้อสมอสสในระบบ e-social welfare นั้นพี่น้องอสมจึงจะได้เงินถ้า ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนแล้ว ถ้าเงินโควิด -19 จะออกมันก็จะโชว์ในนั้นโชว์วันที่ที่จะออกโชว์เรื่องที่เจ้าหน้าที่เขาจะกดยืนยันผลงานให้กับพี่น้องอสมด้วยทราบเลยว่าวันไหนได้ แต่ก่อนที่ e-social welfare นั้นจะมี ข้อมูลหรือว่ามีระบบให้ เจ้าหน้าที่ระดับรากหญ้าได้กดยืนยันผลงานให้กับอสม.เบิกค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 ได้ด้วยนั้นน่ะครม.จะต้องอนุมัติงบประมาณอนุมัติโครงการก่อนเสร็จแล้วสบส.กระทรวงสาธารณสุขนี่ต้องเบิกงบประมาณจากสำนักงบประมาณได้ก่อนเสร็จแล้วก็จะไปเคลียร์กันกับกรมบัญชีกลางจัดทำระบบพอจัดทำระบบ ปฏิทินการขั้นตอนการกดยืนยันผลงานก็ส่งเรื่องกลับไปยังจังหวัดทุกจังหวัดเมื่อส่งเรื่องกลับไปยังจังหวัดทุกจังหวัดสสจ.ก็จะแจ้งไปยังหน่วยงานต่างๆในระดับพื้นที่รากหญ้ารพสต.โรงพยาบาลที่มีอสม.ทำงานอยู่ เขาก็จะกดยืนยันผลงานพอเจ้าหน้าที่เขาเริ่มกดยืนยันผลงานเขารู้เลยว่าเงินออกวันไหนนะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องรอถามอยู่พี่น้องอสม.รอสอบถามอยู่ปลายทาง ที่คุณหมอของท่านเลยที่เจ้าหน้าที่รพสต.ที่พาท่านทำงานนั่นเลยเขารู้เลยว่าเงินออกวันไหนถ้าไปถามตอนนี้ เขาบอกได้เลยว่ายังไม่ได้เพราะใน e-social welfare มันยังไม่โชว์ข้อมูลขึ้นมาสาเหตุที่ยังไม่โชว์ข้อมูลขึ้นมาเพราะกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยยังไม่ได้เงินจากสำนักงบประมาณและยังไม่ได้เงินจากสำนักงบประมาณแล้วยังไม่ได้ไปติดต่อกับกรมบัญชีกลางจัดทำระบบ e-social welfare นะครับระบบกดยืนยันผลงานให้พี่น้องอสม.ได้500จึงยังไม่มีนะครับตอนนี้ส่วน กดยืนยันผลงานค่าป่วยการให้กับอสม.นั้นมีกดทุกเดือนตอนนี้ก็ถึงคิวที่พี่น้องที่จะส่งรายงานเดือนแล้ว ทุกวันที่25อสม.จะต้องส่งรายงานเดือน บางหมู่บ้านก็ส่งผ่านประธานอสม.ประจำหมู่บ้านแล้วประธานอสม.ประจำหมู่บ้านรวบรวมรายละเอียดส่งเจ้าหน้าที่ต่อไปเจ้าหน้าที่รพสต.เจ้าหน้าที่รพสต.เขาก็จะกดยืนยันผลงานให้ ภายในไม่เกินวันที่1หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ระดับสาธารณสุขอำเภอ กดยืนยันผลงานให้อีก สาธารณสุขจังหวัดกดยืนยันผลงานให้อีกจนไปถึงสบสกดภายในไม่เกินวันที่8เรื่องจะไปถึงกรมบัญชีกลางวันที่10หลังจากนั้นกรมบัญชีกลางจะดำเนินการให้ภายในไม่เกินวันที่10หลังจากนั้นก็ถึงวันโอนค่าบริการให้กับพี่น้องอสม.นี่ขั้นตอนจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งขั้นตอนเดียวกันนี้ถ้ามีเงิน500ตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 ด้วยมันก็จะมาในระบบเดียวกันนี้เขาเมื่อเขาเคลียร์ระบบเจ้าที่ที่จะกดผลงานท่านรู้เลยว่ามีไหมตอนนี้เจ้าหน้าที่รพสตเราไปสอบถามดูแล้วเป็นไงค่าบริการ มี เดือนกุมภาพันธ์พี่น้องจะได้ แล้วค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 ล่ะยังไม่โชว์มายังไม่มีนะครับ เอาละครับไปดู เรื่องราวเกี่ยวกับระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องก่อนที่พี่น้องอสมจะได้ค่าบริการนี้นี่เขามีการ ประกาศในราชกิจจานุเบกษา และไปดูเรื่องระเบียบ ต่างๆเกี่ยวกับอสมสิทธิในการได้รับค่าบริการ เป็นอย่างไรและก็เทียบเคียงกับ สิทธิในการได้รับค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 นี่ใช้หลักการเดียวกันที่พี่น้องจะได้เงินนะครับดูครับก่อนที่พี่น้องอสมจะได้เงินค่าบริการเดือนละ 1,000 บาทมีการประกาศแล้วนะครับ ก็ได้มีการประกาศกระทรวงสาธารณสุขประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ เล่ม138ตอนพิเศษ194ง ลงวันที่ 23 สิงหาคม 2564 เรียกว่าประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสิทธิ ได้ เงินค่าป่วยการในการปฏิบัติหน้าที่ของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านพ.ศ. 2564 โดยที่คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2564 ให้กระทรวงสาธารณสุขเป็นหน่วยเสนอตั้งงบประมาณอุดหนุนเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสนับสนุน การดำเนินงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในวงเล็บอสม.ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2565 เป็นต้นไป จึงเห็นสมควรแก้ไขเพิ่มเติมประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสิทธิได้รับค่าป่วยการในการปฏิบัติหน้าที่ของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านพ.ศ. 2560 และแก้ไขเพิ่มเติม อาศัยอำนาจในตามความในข้อ 6 และข้อ 10 แห่งระเบียบกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านพ.ศ. 2554 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขออกประกาศ กระทรวงสาธารณสุขไว้ดังต่อไปนี้ 1. ประกาศนี้เรียกว่าประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสิทธิได้รับเงินค่าป่วยการในการปฏิบัติหน้าที่ของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านพ.ศ. 2564 ข้อ 2 ประกาศนี้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2564 เป็นต้นไป ข้อ 3 บรรดาหลักเกณฑ์ ที่เกี่ยวข้องกับการเบิกจ่ายค่าป่วยการของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในวงเล็บอสม.ประกาศกฎข้อบังคับหรือบทบัญญัติของกฎหมายอื่นใด ขัดหรือแย้งกับประกาศนี้ให้ใช้ประกาศนี้แทน ข้อ 4 ให้ยกเลิก 1. ประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสิทธิได้รับค่า ป่วยการในการปฏิบัติหน้าที่ของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านพ.ศ. 2560 ข้อ 2 ประกาศอันนี้ให้ยกเลิกนะครับยกเลิกอันที่ 2 คือยกเลิกประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสิทธิได้รับเงินค่าป่วยการในการปฏิบัติหน้าที่ของอาสาสมัครสาธารณสุขพ.ศ. 2560 ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2562 ข้อ 5 ในประกาศนี้ ค่าป่วยการ หมายความว่า เงินที่ทางราชการจ่ายให้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของอาสาสาธารณสุขประจำหมู่บ้านตามที่กำหนดไว้ในข้อ 8 เจ้าหน้าที่สาธารณสุขหมายความว่าข้าราชการพนักงานราชการพนักงานกระทรวงสาธารณสุขหรือลูกจ้างสังกัดกระทรวงสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลกรุงเทพมหานครเมืองพัทยาหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นซึ่งได้รับมอบหมายจากหัวหน้าหน่วยราชการสาธารณสุขในพื้นที่ ให้ทำหน้าที่ส่งเสริมพัฒนา ดูแลกำกับปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในพื้นที่ที่รับผิดชอบ ข้อ 6 หลักเกณฑ์การปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในวงเล็บอสม.ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ ที่แนบท้ายประกาศนี้ ข้อ 7 ให้กระทรวงสาธารณสุขกำหนดจำนวนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านทั้งประเทศในแต่ละปีงบประมาณเพื่อปฏิบัติหน้าที่และมีสิทธิ์ได้รับเงินค่าป่วยการตามประกาศนี้ ข้อ 8 อาสาสมัครสาธารณสุข ประจำหมู่บ้านซึ่งมีสิทธิ์ได้รับค่าป่วยการตามประกาศนี้จะต้องเป็นผู้ปฏิบัติงานตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ 1. ต้องมีระยะเวลาในการปฏิบัติงานอย่างแน่นอนอย่างน้อย 1 วันต่อ 1 สัปดาห์ หรืออย่างน้อย 4 วันต่อเดือน ในกิจกรรมที่ได้รับมอบหมาย ให้เป็นผู้รับผิดชอบ 2. มีการปฏิบัติงานจริงและมีการรายงานผลการปฏิบัติงานตามหลักเกณฑ์แนบท้าย ประกาศนี้ โดยมีประธานอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือชุมชนและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่เป็นผู้ตรวจสอบและรับรองรายงานผลการปฏิบัติงาน การตรวจสอบและรับรองรายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อ 2 ตามในวงเล็บ 2 นั้น มีผลผูกพันกับ ผู้ตรวจสอบและผู้รับรองตามกฎหมาย 3. ให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเข้าประชุมหรืออบรมเพิ่มพูนความรู้อย่างน้อย 1 ครั้งต่อเดือน ในเรื่องที่ เป็นความจำเป็นตามสภาพปัญหาของชุมชน หรือตามช่วงปฏิทินการรณรงค์ของกระทรวงสาธารณสุขจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขสรุปรายงานการประชุมไว้ทุกครั้ง ข้อ 9 เมื่อได้ดำเนินการตามข้อ 8 ในวงเล็บ 2 แล้วให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ตรวจสอบและยืนยันการส่งรายงานผลการปฏิบัติงานในระบบฐานข้อมูล ค่าป่วยการอาสาสมัคร สาธารณสุขประจำหมู่บ้านอย่างสม่ำเสมอทุกเดือน ให้สำนักงานสาธารณสุข อำเภอโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลชุมชนหรือหน่วยบริการสาธารณสุขอื่นซึ่งไม่ได้อยู่ในการกำกับดูแลของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ยืนยันข้อมูลอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านที่ส่งรายงานผลการปฏิบัติงานเข้าในระบบและให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพดำเนินการยืนยันสิทธิรับค่าป่วยการของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เพื่อส่งข้อมูลให้กับกรมบัญชีกลางดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของอาสาสมัครประจำหมู่บ้านเป็นรายบุคคลต่อไป ถ้าการยืนยันสิทธิรับเงินค่าป่วยการของอาสาสมัครประจำหมู่บ้านไม่สามารถดำเนินการได้ทันตามกำหนดระยะเวลาที่กรมบัญชีกลางกำหนดในแต่ละเดือนให้ดำเนินการเบิกจ่ายเงิน ค่าป่วยการในรอบถัดไปข้อ 10 การจ่ายเงินค่าป่วยการของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านให้กรมบัญชีกลางโอน เข้าบัญชีเงินฝากอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ข้อ 11 อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านรายใดมีเหตุจำเป็นไม่อาจเปิดบัญชีธนาคารเพื่อรับเงินค่าป่วยการได้ ให้ทำคำชี้แจงต่อนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเป็นรายบุคคลและให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดรวบรวมข้อมูลและเหตุผลความจำเป็นส่งให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพพิจารณาให้ความเห็นชอบในการเบิกจ่ายเงินสดเป็นรายบุคคลต่อไป การเบิกจ่ายเงินค่าป่วยการเป็นเงินสดให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ยืนยันการส่งรายงานผลการปฏิบัติงานในวงเล็บอสม.1 ในฐานข้อมูลค่าป่วยการอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และรวบรวมแบบอสม.1 พร้อมทั้งใบสำคัญรับเงินเพื่อดำเนินการเบิกจ่ายเงินค่าบริการให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านโดยไม่ชักช้าเมื่อได้รับการโอนเงินจาก กรมบัญชีกลางเข้าบัญชีโครงการ ส่งเสริมอาสาสมัครประจำหมู่บ้านในวงเล็บอสม.เชิงรุกแล้ว วรรคต่อไปนะครับให้อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเป็นผู้กำหนดแบบรายงานผลการปฏิบัติงานในวงเล็บอสม.1 ของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านข้อ 12 อัตรา ค่าป่วยการสำหรับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านให้เบิกจ่ายเป็นรายเดือนในอัตรา 1,000 บาทต่อเดือนหรือตามอัตราที่คณะรัฐมนตรีกำหนด ข้อ 3 ในกรณีที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านซึ่งมีสิทธิ์ได้รับเงินค่าป่วยการเสียชีวิตระหว่างการรับค่าป่วยการให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดดำเนินการเบิกจ่ายเงินดังกล่าวให้กับทายาทผู้มีสิทธิและให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดดำเนินการปรับปรุงฐานข้อมูลทันที ข้อ 14 การเบิกจ่ายเงินค่าป่วยการที่ไม่ได้กำหนดไว้ในประกาศนี้ให้ถือปฏิบัติตามระเบียบหรือหลักเกณฑ์การเบิกจ่ายเงินเดือนหรือค่าจ้าง ของทางราชการโดยอนุโลม ข้อ 15 ให้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้รักษาราชการตามประกาศนี้และให้มีอำนาจวินิจฉัยปัญหารวมทั้งกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการปฏิบัติเพื่อให้เป็นไปตามประกาศนี้ประกาศณวันที่ 22 กรกฎาคม 2564 อนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นี่แหละครับนี่ก็คือประกาศสิทธิที่อสม.จะได้รับค่าบริการและก่อนที่อสม.จะได้รับค่าบริการจะต้องเป็นไปตามขั้นตอนที่อ่านตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับนี้ และยังมีหลักเกณฑ์แนบท้ายประกาศของกระทรวงสาธารณสุขฉบับนี้ นะครับเรื่องสิทธิ ได้รับเงินค่าบริการ การปฏิบัติหน้าที่ของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านพ.ศ. 2564 ก็มีหลักเกณฑ์แนบท้ายประกาศกระทรวง เป็นข้อๆดังนี้ครับข้อ 1 ให้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมีคำสั่งมอบหมายอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านที่มีภูมิลำเนาในเขตจังหวัดที่ตนรับผิดชอบ ให้มีสิทธิ์รับเงินค่าป่วยการตามประกาศนี้ให้ครบตามจำนวน ที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด ข้อ 2 ในระหว่างปีงบประมาณหากมีกรณีที่กระทรวงสาธารณสุขสามารถกำหนดจำนวนอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้านเพิ่มเติมจากจำนวนที่กำหนดไว้ ให้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ ที่ได้รับการจัดสรรเงินค่าป่วยการเพิ่มเติมมีคำสั่งมอบหมาย อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านซึ่งมีภูมิลำเนาในเขตจังหวัดที่ตนรับผิดชอบให้ปฏิบัติหน้าที่เพิ่มเติมได้ข้อ 3 ให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขร่วมกันจัด ทำแผนปฏิบัติ รายงานเดือนของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านข้อ 4 เมื่ออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านได้ดำเนินการตามแผนปฏิบัติงานแล้วให้บันทึกข้อมูลกิจกรรมเก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่อตรวจสอบเช่น 1. บันทึกข้อมูลกิจกรรมการส่งเสริมสุขภาพ 2. บันทึกข้อมูลกิจกรรมการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรค 3. บันทึกข้อมูลกิจกรรมการฟื้นฟูสภาพสุขภาพ 4. บันทึกข้อมูลกิจกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค 5. บันทึกข้อมูลกิจกรรมการจัดการสุขภาพชุมชนและการมีส่วนร่วมในแผนสุขภาพตำบล 6. บันทึกกิจกรรมอื่นๆตามสภาพปัญหาสุขภาพของชุมชน ข้อ 5 ให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจัดทำรายงานผลการปฏิบัติงานตามแบบอสม.1 และส่งให้ประธานอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือชุมชนภายในวันที่ 25 ของทุกเดือน ข้อ 6 ให้ประธานอาสาสมัครสาธารณสุขระดับหมู่บ้านหรือชุมชนร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ดำเนินการตรวจสอบและรับรองรายงานผลการปฏิบัติงานในแบบ งานในแบบอสม.1 แล้วให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ ทำการตรวจสอบและยืนยัน การส่งรายงานผลการปฏิบัติงานดังเล็บอสม.1 ในระบบฐานข้อมูลให้เสร็จภายในวันที่ 5 ของทุกเดือนและเก็บหลักฐานอสม.1 ไว้เพื่อการตรวจสอบต่อไป ข้อ 7 ให้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลชุมชน หรือหน่วยบริการสาธารณสุขอื่นซึ่งไม่ได้อยู่ในการกำกับซึ่งไม่ได้อยู่ใน การดูแลกำกับของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอตรวจสอบความถูกต้องของระบบฐานข้อมูลอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านที่มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าบริการในภาพรวมของอำเภอและยืนยันข้อมูลส่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรวจสอบความถูกต้องของระบบฐานข้อมูลอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านที่มีสิทธิ์ได้รับค่าบริการในภาพรวมของจังหวัดและยืนยันข้อมูลส่งให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพภายในวันที่ 8 ของทุกเดือน ข้อ 8 การปฏิบัติตามหลักเกณฑ์นี้สามารถดำเนินการได้ในระบบอิเล็กทรอนิกส์ตามแนวทางที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกำหนด ข้อ 9 ให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ที่มีสิทธิได้รับค่าป่วยการ ในภาพรวม ของประเทศ ยืนยันข้อมูลและส่งข้อมูลให้กรมบัญชีกลางตรวจสอบ ข้อมูล ทะเบียนราษฎร์ภายในวันที่ 10 ของทุกเดือน อันนี้เนี่ยครับนี่แหละก็คือหลักเกณฑ์แนบท้าย ประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่อง สิทธิได้รับค่าป่วยการในการปฏิบัติหน้าที่ของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านพ.ศ. 2564 หลักเกณฑ์ตามแนบท้ายนี้ครับทั้งอสม.และเจ้าหน้าที่ทุกระดับก็ต้องปฏิบัติตามนี้พี่น้องอสม.จึงจะได้รับเงินค่าป่วยการครับ สำหรับคลิปนี้ก็ นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ
เทิดทูนองค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนือดวงมาร เทิดทูนองค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนือดวงมาร อสม.หมายมั่นสรรสร้างสังคมไทย พวกเราอสม.มุ่งมั่นต่อ งานอันยิ่งใหญ่ ดำเนินงานน้อมนำให้คนไทย ทุกคนสิ้นภัยสุขภาพดีทั่วกันเอ่ย